ความมืดปกคลุมไปทั่ว มองอะไรไม่เห็นเลย ต้องคลำทางไประหว่างเดิน ก้อนหินก้อนเล็กๆก็เต็มไปหมด มีน้ำหยดลงมาจากไหนก็ไม่รู้ มันน่ากลัวแล้วก็ไม่ยุติธรรมเลย ผมติดอยู่ตรงนี้เพียงลำพัง แล้วก็ออกไปไม่ได้ แล้วทันใดนั้น แสงสว่างก็ปรากฏต่อหน้าผม มันสว่างมากจนผมต้องปิดตา แล้วทันใดนั้น ผมก็ได้ยินเสียงคุ้นๆ
นี่ไม่เป็นไรนะ
ไงฮะ ผมชื่อแดน ก่อนหน้านี้ไม่นาน ผมก็เป็นคนธรรมดา แต่วันหนึ่งทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนไป ผมมีน้องสาว เธอชื่อซันดรา ผมโตกว่าเธอ2 ปี และพ่อกับแม่ก็ให้ผมดูแลเธออยู่เสมอ วันหนึ่งพวกเราไปปีนเขากัน แล้วซันดราก็เกือบตกลงจากหน้าผา ตั้งแต่ตอนนั้นพ่อกับแม่เป็นห่วงเธอมาก ถ้าเธอมีปัญหาอะไร ผมจะโดนตำหนิทันที วันหนึ่งผมเห็นซันดราอยู่กับพวกผู้ชายที่น่าสงสัยหลังโรงเรียน พวกเขาดูโตกว่า และผมก็บังเอิญได้ยินบทสนทนาของพวกเขา แล้วก็รู้ว่าพวกนั้นจะไปที่ไหนกันสักที่ พ่อกับแม่จะต้องไม่ชอบใจแน่ๆ แล้วกลับบ้านกันเถอะ
นี่พี่อย่ามาสั่งฉันนะ หยุดทำฉันขายหน้าสักทีเถอะนะ
ฉันต้องรับผิดชอบเธอนะ ทำใจซะเถอะ เธอพยายามเถียง แต่ผมก็ลากเธอกลับบ้านอยู่ดี ในตอนเย็นพ่อกับแม่ไปโรงหนังกัน แล้วก็พาซานดราไปด้วย ผมอยู่บ้านคนเดียว ผมนั่งลงที่คอมพิวเตอร์ คุณคงคิดว่าผมจะเล่นเกมหรือว่าดูหนังใช่ไหมล่ะ แต่เปล่าเลย ผมชอบร้องเพลงมาก ผมเคยเข้าโรงเรียนดนตรี แต่แป๊บเดียวก็ต้องออกมา ผมมีเสียงโทนสูง นักเรียนคนอื่นก็เลยล้อว่าผมเสียงเหมือนผู้หญิง ไม่นานมานี้ผมก็เลยตัดสินใจกลับมาร้องเพลงอีกครั้ง ผมเลือกเรียนออนไลน์ จะได้ไม่มีใครนอกจากครูที่เจอผม คุณครูที่สอนผม เธอชื่อครูปีเตอร์
ครูมีข่าวดีจะมาบอกจ้า การประกวดร้องเพลงจะจัดขึ้นในอีก1 สัปดาห์ ครูว่าเธอขึ้นแสดงก็ได้นะ
คือใจหนึ่งผมก็อยากจะแข่งนะ แต่อีกใจหนึ่งทุกคนต้องหัวเราะเยาะผมแน่ๆ ครูปีเตอร์พยายามคะยั้นคะยอ แต่ผมก็ไม่ยอม จากนั้นเธอก็แนะนำในสิ่งที่ผมคาดไม่ถึง
ถ้าเธออายแล้วก็ลองแต่งเป็นผู้หญิงสิ เธอตัวผอม แถมหน้าตาก็น่ารัก ไม่มีใครสงสัยแน่
เฮ้ยครูว่าไงนะ ผมไม่เอาด้วยหรอก
เอาหน่อยนะ มันจะเป็นอะไรไปล่ะ
สุดท้ายครูก็พูดจนผมยอม วันถัดมาผมไปที่บ้านครู เป็นครั้งแรกเลยที่เจอครูตัวจริง ครูปีเตอร์ให้ผมนั่งลงที่เก้าอี้ แล้วเธอก็แต่งหน้าทำผม และจากนั้นเธอเอาเสื้อผ้าและวิกผมมาให้ ทำไมผมต้องยอมด้วยล่ะเนี่ย พอส่องกระจก ผมอึ้งไปเลย ผมดูเหมือนผู้หญิงจริงๆ พวกเรากำลังซ้อมกันอยู่ จู่ๆก็มีคนมากดกริ่งหน้าประตู ครูเดินออกไป แล้วผมก็ได้ยินเสียงชวนหงุดหงิด ผมก็เลยมองออกไปที่โถงทางเดิน คุณลำบากแน่ ถ้าคุณไม่จ่ายคืนให้เรา ครูปีเตอร์เดินกลับมาที่ห้องนั่งเล่น และดูเสียใจมาก เกิดอะไรขึ้นครับ
ครูกู้เงินมานะจ้าแต่ตอนนี้ยังใช้คืนไม่ได้ อ่ะ ต่อกันเถอะ
วันรุ่งขึ้น ผมกลับจากโรงเรียน คุณครูตกลงยอมสอนผมแบบตัวต่อตัว ผมกำลังจะไปที่บ้านของเธอ แต่แล้วจู่ๆผมก็เจอซานดรา เธอคุยกับผู้ชายที่ยืนอยู่นอกโรงเรียนเมื่อวาน เขาส่งกระเป๋าเป้ใบหนักให้กับเธอ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ แล้วหมอนั่นใครน่ะ
ไม่มีอะไรหรอกนะและไม่เกี่ยวกับพี่ด้วย
ผมอยากจะคุยกับเธอนะ แต่ว่าผมไปเรียนสายแล้ว ไม่นานวันประกวดก็มาถึง คุณไม่รู้แน่ว่าผมกังวลขนาดไหน ครูปีเตอร์เสกมนต์ให้กับผม และผมก็ดูเปลี่ยนไปมาก จนแม่ผมยังจำไม่ได้เลย มีคนมาดูเราเยอะมากๆ บนเวทีก็น่ากลัว แต่ว่าผมก็ทำได้ดี ระหว่างที่ร้องเพลงจู่ๆผมก็เห็นน้องสาวของผม ริกก็อยู่ด้วย โถ่เอ้ยมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ผมเกือบสะดุดแต่ก็ตั้งสติเอาไว้ได้ หวังว่าแซนดราจะจำผมไม่ได้ ไม่น่าเชื่อ แต่ผมชนะ หลังจากการประกวดก็มีคนมาสัมภาษณ์ด้วย แน่นอนว่าผมไม่ได้พูดเรื่องชีวิตตัวเอง เดี๋ยวมันจะกลายเป็นข่าวเมาท์มอยไปซะเปล่าๆ ในตอนเย็น ผมกับครูปีเตอร์นั่งอยู่ที่บ้านของครู แล้วก็ฉลองชัยชนะกัน
จริงสิ ครูลงชื่อประกวดให้เธอครั้งต่อไปแล้วนะ จะจัดขึ้นเร็วๆนี้แหละ
จากนั้นมือถือครูก็ดัง ไม่นานก็รู้ว่าเป็นคนจากธนาคาร ครูปีเตอร์เสียใจมาก ผมจะให้เงินรางวัลกับครู นี่ก็เป็นชัยชนะของครูเหมือนกันนะครับ
โอ้ไม่ไม่ เรื่องนี้เดี๋ยวครูจัดการเอง
จากนั้นชีวิตสองหน้าของผมก็เริ่มขึ้น ผมชนะการประกวดครั้งที่ 2 ที่ 3 และก็ 4 และผมได้รับเชิญไปร่วมคอนเสิร์ตหลายที่ และยิ่งเป็นที่นิยมมากขึ้นทุกวัน ทุกคนอยากรู้เรื่องชีวิตส่วนตัวของนักร้องชื่อดัง แต่ผมก็ไม่ได้บอกอะไรเลย ผมแทบจะไม่ใช้เงินที่หาได้เลย พ่อกับแม่จะได้ไม่รู้เรื่องงานอดิเรกของผม แต่วันหนึ่งผมก็เกือบโดนจับได้ ผมยังเดินบนส้นสูงไม่เก่ง วันหนึ่งผมสวมรองเท้าแล้วก็ชุดเดรสเพื่อซ้อมเดินอยู่ในห้อง แต่แล้วผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่หน้าประตู แล้วซานดราก็เดินเข้ามา เธอไม่น่าจะกลับมาตอนนี้สิ ผมซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าทันแบบฉิวเฉียดเลย เกือบแล้วเชียว ไม่นานผมก็เริ่มเห็นว่าน้องสาวผมทำตัวแปลกๆ เธอโดดเรียนแล้วก็ดูเหนื่อยตลอดเวลา เพราะอะไรก็ไม่รู้ เธอไปอาบน้ำตอนดึกๆ ตอนที่ทุกคนนอนกันหมดแล้ว มันดูน่าสงสัยนะ วันหนึ่งผมมาดักรอเธอ เธอนุ่งผ้าเช็ดตัวแล้วก็เพิ่งออกมาจากห้องน้ำ ผมเห็นรอยช้ำที่แขนและขาของเธอเต็มไปหมดเลย ว้าวอะไรเนี่ย
ถอยไปเลยฉันก็แค่ล้มนะ
เธอผลักผมออกไปแล้วก็เข้าห้องทันที เธอโกหกแน่ๆ ผมตัดสินใจว่าจะยังไม่บอกพ่อกับแม่แล้วก็จับตาดูเธอไปก่อน แบบนั้นทำได้ไม่ยาก ซันดรากับริกมาที่คอนเสิร์ตของผมทุกครั้ง ตอนแรกผมก็กังวล แต่น้องสาวผมก็จำผมไม่ได้ ทีนี้ผมก็สบายใจ วันหนึ่งผมเห็นพวกเขาทะเลาะกัน ริกตวาดใส่ซันดรา ผมอยากเข้าไปขัด แต่จำได้ว่าผมอยู่ในสภาพแบบไหน ไม่นานเรื่องก็เป็นเหมือนเดิม ผมอยากเข้าไปต่อยเจ้าหมอนั่นจริงๆ ต่อให้ตัวใหญ่กว่าผม2 เท่าก็ช่างมันสิ จู่ๆผมก็คิดได้ว่าเกิดอะไรขึ้น รอยช้ำของแซนดรา มีปากเสียงกับริก เขาทำร้ายเธอเหรอ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว หลังจากคอนเสิร์ตผมรีบเปลี่ยนชุด แล้วก็ดักเจอพวกเขาที่หน้าบ้านของเรา นี่ อย่ายุ่งกับน้องสาวของฉันนะเข้าใจมะแล้วไงล่ะ แกได้เสียใจแน่พวกเราเกิดมีเรื่องกันแซนดรากลัวมากและพยายามแยกพวกเราออกจากกัน ไม่นานพ่อกับแม่ก็ออกมา นี่มีอะไรกันแซนดราคบกับคนไม่ดี พ่อดูเจ้าหมอนี่สิ ผมไม่ได้พูดถึงรอยช้ำบนตัว ไม่งั้นพ่อกับแม่จะไปแจ้งตำรวจ แล้วน้องสาวผมก็คงไม่ต้องการแบบนั้น พ่อกับแม่ผมสติหลุดแซนดราโดนสั่งห้ามคุยกับริก แน่นอนว่าเธอโกรธแล้วก็ไม่อยากคุยกับผมอีกเลย ผมก็หวังว่าเธอจะทำใจได้ แล้วก็รู้ว่าผมคิดถูก ไม่นานผมก็ขอไปแสดงในงาน festival ที่เมืองข้างๆ พวกนักปีนเขานัดเจอกันที่นั่น ดังนั้นคนจะมาดูเยอะมาก ครูว่าผมควรไปเหรอครับ
แน่นอนเป็นความคิดที่ดีนะ
ครูปีเตอร์เธอก็ยังดูเศร้าอยู่ตลอด และผมก็เก็บเงินได้มากพอแล้ว ผมจะเสนอให้ครู
โอ้ไม่จ้าครูรับไว้ไม่ได้หรอกจ้า
พอผมกลับถึงบ้าน ผมก็เห็นซานดราคุยกับพ่อแม่
ห้องหนูจะไปทัศนศึกษาสุดสัปดาห์นี้ หนูไปได้ไหมคะ
แม่โทรหาโรงเรียน เช็คให้ชัวร์ว่าแซนดราไม่ได้โกหก พ่อกับแม่ยังลังเลอยู่นิดหน่อย แต่ก็ยอมให้เธอไป และผมรู้ว่าโอกาสมาถึงแล้ว ห้องผมก็ไปด้วย ผมจะดูแลซานดราเอง อย่าบอกเธอนะ เดี๋ยวเธอจะโมโหเอา แน่นอนว่าพ่อกับแม่ตกลง พวกท่านออกไปตั้งแต่เช้า ผมกำลังจะออกไป แต่ก็เห็นว่าแซนดราเธอแบกกระเป๋าใบใหญ่อีกแล้วทำไมกันล่ะ แค่2 วันต้องแพ็คของเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ผมสงสัยขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีเวลาถามเธอ งาน festival จัดขึ้นที่ตีนเขา ผู้จัดงานจัดพื้นที่ตั้งแคมป์และเวทีขนาดใหญ่เอาไว้ใกล้ๆ ผมได้เต็นท์ VIP ผมเอาของไปวาง จากนั้นก็ไปเดินเล่น พอผ่านไปสักพัก ก็มีคนหน้าคุ้นๆเดินมาหาผม นั่นคือริก ผมขอลายเซ็นได้ไหมครับ ผมจำใจเซ็นให้เขา ถึงแม้ว่าผมจะอยากต่อยเขาก็ตาม
ริกจะมาไหม
ผมหันไปเจอซานดรา นี่เธอมาทำอะไรเนี่ย ไหนว่าไปทัศนศึกษาไง พวกเรามองหน้ากัน ผมกลัวว่าเธอจะจำได้ ผมก็เลยรีบเดินไป ผมนั่งอยู่ในเต็นท์โดยที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ผมควรโทรบอกพ่อกับแม่แล้วก็บอกว่าเธออยู่กับริกอีกดีไหม แต่ว่าถ้างั้นผมก็ความแตกเหมือนกัน ในเต็นท์มันอึดอัดมากๆ และผมก็ทนไม่ไหวจนต้องถอดวิกออก ไม่นานนักซานดราก็มองเข้ามาในเต็นท์ ผมมองเธอด้วยความผวาเลย
<gasps> ฉันว่าแล้วเชียว ก็สงสัยอยู่ว่าตอนดูการแสดงเสียงพี่มันคุ้นหูมากเลย ฉันนึกว่าฉันบ้าไปเอง แต่วันนี้พอเห็นใกล้ๆ ฉันก็จำได้แล้ว
ว่าแต่เธอเถอะไหนว่าไปทัศนศึกษาไง
ฉันเรียนปีนเขามาตั้งนานแล้ว รอยช้ำพวกนี้ก็ได้มาระหว่างซ้อม ริกเป็นโค้ชของฉัน เขาเอาแต่ด่าและก็ตื้อให้ฉันบอกพ่อกับแม่เรื่องงานอดิเรกนี้ แต่พวกท่านก็ต้องห้ามฉันออกจากบ้านสิถ้าฉันทำอย่างนั้นน่ะ พวกท่านเป็นห่วงฉันเกินไป ตั้งแต่ฉันตกหน้าผา
โอ้โหเฮ้ยแล้วกระเป๋าเป้นั่นล่ะ
ก็อุปกรณ์ปีนเขาไง ว่าแต่ทำไมพี่แต่งหญิงล่ะ
ผมเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง ซันดรากับผมตัดสินใจสงบศึกกัน และสัญญาว่าจะไม่หลุดความลับของกันและกันให้พ่อแม่รู้
อ๋อจริงสิ คือพี่ก็รู้ว่าฉันชอบริก แต่ช่วงนี้เขากำลังตกหลุมรักคนที่พี่สวมบทบาทอยู่ เขาชอบพาฉันไปที่งานคอนเสิร์ตทุกที่เลย พี่ช่วยคุยกับเขาแล้วก็ปฏิเสธเขาได้ไหม
ผมมืดแปดด้านเลย แต่ในตอนเย็นริกก็มาหาผมเอง คือผมไม่รู้จะพูดยังไงดี ผมตกหลุมรักคุณ ผมไม่เคยเจอใครพิเศษเท่าคุณมาก่อนเลย นั่นทำผมขนลุกเลย ผมรู้สึกสับสนมากๆจนพูดไม่ออก คือจะพูดยังไงดีล่ะ ไม่นานริกก็โน้มตัวเข้ามา โอ้เวรแล้ว นี่เขาจะจูบผมเหรอเนี่ย และผมก็พูดสิ่งแรกที่นึกได้ออกไป
โอ๊โทษที ฉันต้องไปซ้อมแล้วนะ
ผมรีบออกมา แล้วก็เห็นซานดราที่พุ่มไม้ เธอได้ยินพวกเราคุยกันทั้งหมด และดูเหมือนเธอจะร้องไห้
<laughs> พี่ไม่ได้พูดอะไรเลยนี่ พี่ไม่อยากให้ฉันคบกับริกใช่ไหม
ผมพยายามอธิบาย แต่เธอก็ไม่ฟังผมเลย แล้วเธอก็วิ่งหนีไป คอนเสิร์ตจะจัดขึ้นในวันรุ่งขึ้น เหล่านักปีนเขาต้องแข่งขันกันก่อน แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างจึงทำให้การแข่งขันยกเลิก ก่อนผมจะเริ่มแสดง มีนักข่าวคนหนึ่งเกาะผมไม่ยอมปล่อยเลย เธอถามคำถามยากๆหลายข้อ ผมสลัดเธอไม่หลุด ก่อนขึ้นเวที ผมเห็นเธอคุยกับซานดรา เอ๊ะ คุยเรื่องอะไรกันน่ะ ผมไม่สบายใจเลย ผู้ชมทุกคนชอบการแสดงของผมมาก ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งนักข่าวคนนั้น เธอวิ่งขึ้นมาบนเวทีและกระชากวิกออกจากหัวของผม รู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในฝันร้ายเลย ทุกคนเห็นแล้วว่าจริงๆนักร้องชื่อดังเป็นผู้ชาย พวกเขาโห่ไล่ด้วยความไม่พอใจ พวกเขาถ่ายรูปของผมเอาไว้ ส่วนริกกับเพื่อนของเขาก็พูดจาดูถูกใส่ผม ผมรู้สึกทนไม่ไหว แล้วก็วิ่งลงจากเวที ระหว่างทางผมเจอซานดรา ผมได้ผลักเธอออกไปให้พ้นทาง นี่เป็นเพราะเธอคนเดียว เธอจะต้องเอาเรื่องผมไปบอกกับนักข่าว เพื่อแก้แค้นผมเรื่องริกแน่ๆ ผมโดนเหล่าปาปารัสซี่ลุมล้อมทันที แต่ผมก็หนีออกมาได้ ผมมุ่งหน้าไปยังภูเขา หวังว่าจะหนีทุกคนได้ มันรู้สึกแย่มากๆเลย พอผมเปิดโทรศัพท์ดู ก็เจอแต่คอมเมนต์น่ารังเกียจ นี่เธอทำเกินไปแล้วนะ แล้วจู่ๆฟ้าก็มืดลง ผมได้ยินเสียงฟ้าร้อง โอ้ย ต้องกลับแล้ว โอ้ย ผมลื่น แล้วก็ทำมือถือหล่นลงไประหว่างหิน ต้องพยายามหยิบมันออกมาให้ได้ แต่ว่าก็มีฟ้าผ่าอยู่ใกล้ๆ ผมก็เลยซ่อนตัวอยู่ในถ้ำแบบนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย แต่ว่าผมก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน พอรู้ตัวอีกทีถ้ำก็ถล่มไปแล้ว ผมกระโดดหลบแทบไม่ทันเลย ปากทางเข้าถ้ำถูกปิดเอาไว้ และผมก็ติดอยู่ในความมืด โทรศัพท์ผมถูกทิ้งไว้ข้างนอก ก็เลยไม่มีไฟฉายติดตัวเลยด้วยซ้ำ แล้วผมจะออกไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ผมแตกตื่นแล้วก็ไม่รู้วันเวลาเลย ตอนแรกผมนั่งนิ่งๆ แต่แล้วก็ตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในถ้ำมองอะไรไม่เห็นเลย ต้องคลำทางไประหว่างเดิน ก้อนหินก้อนเล็กๆก็เต็มไปหมด มีน้ำหยดลงมาจากไหนก็ไม่รู้ มันน่ากลัวแล้วก็ไม่ยุติธรรมเลย ผมคงจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้ แต่ว่าจู่ๆก็มีแสงสว่างปรากฏขึ้น
นี่ไม่เป็นไรนะ
แซนดราเธอเดินมาหาผม ผมไม่เคยดีใจที่ได้เจอเธอขนาดนี้มาก่อนเลย เฮ้ย เธอหาฉันเจอได้ไง
ฉันเห็นว่าพี่เดินไปที่ภูเขา ก็เลยลองถามคนแถวนั้นดู ไม่ได้ยินคำเตือนเรื่องพายุกับดินถล่มหรอ
มีหน้าล่ะเขาเลยยกเลิกการปีนเขา
ใช่ ฉันโทรหาพี่แล้ว แต่ฉันก็เห็นถ้ำก็เลยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ดีนะที่ถ้ำนี้มีทางเข้าอีกทาง
งั้นแสดงว่าเธอรู้สึกผิดที่หักหลังฉัน เธอก็เลยมาช่วยฉันอย่างนั้นสิ
นี่ฉันไม่ได้ทำนะ นักข่าวคนนั้นแค่ถามคำถามฉันเฉยๆ เธอคงรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ผมเห็นว่าเธอไม่ได้โกหก ก็เลยอธิบายว่าเรื่องริกมันเป็นยังไง พวกเราเคลียร์ทุกอย่างด้วยกัน แล้วก็คืนดีกัน เมื่อเรากลับไปที่บ้าน ผมก็โดนล้อไม่หยุดเลย โดยเฉพาะที่โรงเรียน พ่อกับแม่ก็รู้ความลับของผมแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ผมตัดสินใจว่าจะเลิกร้องเพลง ผมจะบอกครูปีเตอร์เรื่องนี้ด้วยตัวเอง แต่ว่าต้องทำเรื่องหนึ่งก่อน เธอพูดว่าเธอไปกู้เงินมาจากธนาคารไหน ครูปีเตอร์ช่วยผมไว้ตั้งหลายอย่าง ผมไปที่นั่นเพื่อจ่ายเงินให้ ขอโทษนะ แต่มันไม่ได้กู้ด้วยชื่อนี้ ช่วยเช็คอีกทีได้ไหมครับ ไม่ผิดแน่นอน ครูปีเตอร์มีแค่บัญชีส่วนตัวที่นี่ ผมไม่เข้าใจเลย นี่ผมจำผิดหรือเปล่า ผมไปที่บ้านของครู แล้วก็เจอบางอย่างที่คาดไม่ถึง เธอกำลังคุยกับนักข่าวคนที่กระชากวิกของผมบนเวที ผมอยากรู้เลยย่องเข้าไปใกล้ๆ
แหมทุกๆอย่างมัน perfect มากเลยนะ เรื่องของแดนยังฮอตมากเหมือนเคยเลยค่ะ ยิ่งดังกว่าเมื่อก่อนอีกนะ
เธอยื่นซองหนาให้กับครูปีเตอร์ ผมไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลย นี่ครูขายผมอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย นี่มันหมายความว่ายังไง
อุ๊ยตายรู้เรื่องแล้วเหรอ แต่ไม่เป็นไร มันไม่สำคัญแล้วล่ะ ฉันขายข่าวของเธอ และฉันก็รวยเพราะเรื่องนี้เลยนะ
แล้วทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงไซเรน ไม่นานก็มีรถตำรวจมาจอดที่หน้าบ้าน มีชายคนหนึ่งเดินลงมากับตำรวจด้วย ปรากฏว่าเขาเป็นเอเจนต์ของศิลปินดัง ครูของผม เธอหักหลังนักเรียนตัวเองมานานแล้ว เธอสอนร้องเพลงให้ รับรู้ความลับของนักเรียน แล้วก็เอาข้อมูลที่ได้ไปขายให้กับนักข่าว เฮ้ย ในที่สุดก็จับได้สักที
นี่ปล่อยฉันนะยะ นี่แกไม่มีสิทธิ์นะ
เธอโดนจับเป็นที่เรียบร้อย เรื่องควรจะจบแค่นั้น แต่ว่าก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิด พอผ่านไปสักพัก บริษัทโปรดักชันก็ติดต่อผมมา นี่ เธอจะได้ขึ้นบนเวทีด้วยชื่อจริง ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้สวย เราจะเซ็นสัญญากับเธอ เอาด้วยไหม มันน่าสนใจมากๆ แต่ว่าทุกคนต้องหัวเราะเยาะผมแน่ ผมจะขึ้นเวทีได้ยังไง ถ้าทุกคนยังเกลียดผม ผมก็เลยไปปรึกษาซันดรา
ก็ต้องไปสิ อย่างงอแงไปหน่อยเลยนะ พี่น่ะเจ๋งอยู่แล้ว
โอเค เอาก็เอา รู้ไหมเป็นยังไง มีคนมากมายมาดูการแสดงของผม ผมต้องแปลกใจที่ส่วนใหญ่เขาไม่ได้แอนตี้ผม แถมทุกคนยังสนใจเพราะว่าผมมีเสียงที่ไม่เหมือนใคร ผมได้เซ็นสัญญากับบริษัท และการงานผมก็รุ่งเรือง พ่อกับแม่เขาสนับสนุน และก็ภูมิใจในตัวผมมากๆ วันหนึ่งผมก็เลยตัดสินใจคุยกับทั้งคู่ คือว่าซันดราเธอเล่นกีฬาปีนเขามานานแล้วนะครับ น้องไม่ได้บอกพ่อกับแม่ เพราะกลัวว่าทั้งคู่จะไม่เข้าใจ เธอโตแล้ว ไม่ต้องห่วงเธอจนเกินไปนะครับ ให้เธอทำสิ่งที่อยากทำเถอะ ในตอนแรกเรื่องนี้ทำพ่อกับแม่กลัว แต่ผมก็ปลอบพวกท่านจนท่านเย็นลง แซนดราค่อยๆหมดใจจากริก แล้วก็เริ่มคบกับหนุ่มคนอื่น และตอนนี้ผมเปลี่ยนจากหนุ่มที่ขาดความมั่นใจ กลายเป็นไอดอลที่ทำตามความฝันได้ ทุกคนกล้าที่จะทำตามความฝันหรือเปล่า มาบอกเล่ากันในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ